กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมจิตขอนวงศ์ตัวแทนของวิทยาเขตแพร่ขอนำเสนอผลงานการจัดการความรู้ของส่วนงาน วิทยาเขตแพร่ได้ก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2530 โดยมีพระเดชพระคุณพระเทพวิริยาภรณ์สุจีกตะสาโร เป็นผู้ริเริ่ม โดยทำการเรียนการสอนณวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ต่อมาได้ย้ายมาทำการที่ใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2550 เลขที่ 111 หมู่ 5 ตำบลแม่คำมี อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ วิทยาลัยสงฆ์แพร่ให้มีการจัดการศึกษาให้ความสำคัญกับการจัดการความรู้ในองค์กร ให้เป็นไปตามเกณฑ์ประกันคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษา 2565 ทางส่วนงานได้มีการกำหนดหัวข้อในการจัดการความรู้เรื่องกระบวนการจัดทำผลงานทางวิชาการเพื่อเข้าสู่การขอตำแหน่งทางวิชาการ การจัดการความรู้เป็นเครื่องมือที่จะพัฒนาสมรรถนะของบุคลากร โดยกระบวนการจัดการความรู้ที่มีอยู่ในองค์กร เพื่อรวบรวมแนวคิดมาเป็นผลงาน เอกสารมาพัฒนาให้เป็นระบบให้บุคลากรในองค์กรทุกคนสามารถเข้าถึงความรู้และพัฒนาตนเองให้เป็นผู้รู้รวมทั้งปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ วิทยาเขตแพร่ให้ความสำคัญกับการจัดการความรู้ในองค์กร โดยนำผลการประกันคุณภาพการศึกษาในปีที่ผ่านมามาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางในการแก้ไข แนวปฏิบัติในการจัดการความรู้ วิทยาเขตแพร่ได้มีประกาศคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการจัดการความรู้ เพื่อเป็นทิศทางแนวทางในการปฏิบัติ และมีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิเคราะห์ถึงปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการทำเอกสารผลงานทางวิชาการ เพื่อประกอบการขอตำแหน่งทางวิชาการ การแสวงหาความรู้จัดมีการทำแผนปฏิบัติการจัดการความรู้เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ การนำระบบสู่การปฏิบัติ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดร่างคู่มือ มีการอบรมเชิงปฏิบัติการโดยเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ทุกหลักสูตรได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยน โดยเฉพาะบุคลากรที่มีผลงานทางวิชาการแล้ว ก็จะมีการแลกเปลี่ยนโดยเสนอแนวคิดต่างๆ มีการทำเป็น mapping เพื่อกำหนดกรอบทิศทางของการทำคู่มือ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ผลจากการจัดการความรู้ 1. ได้คู่มือกระบวนการจัดทำผลงานทางวิชาการ 2. ผลงานทางวิชาการของคณาจารย์ที่เข้าร่วมรับการอบรม 1. พระอนุสรณ์กิติวันโน 2. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธาดาเจริญกุศล 3. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชลธิชาจิรคพงศ์ ความสำเร็จของกิจกรรม KM มีอาจารย์ที่ยื่นขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการที่สำเร็จ 1 ท่าน และอยู่ในช่วงของการขออีก 1 ท่าน คือ 1. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธาดาเจริญกุศล 2. พระอนุสรณ์กิติวันโน ขอจบการนำเสนอกับราชการและก็สวัสดี